สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ยากเย็น และเราก็ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมในศึกยูโรปาลีกไปได้เป็นที่เรียบร้อย โดยเราบุกเอาชนะเรอัลเบติสไปได้ 1-0 สกอร์รวม 5-1 จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เรอัลเบติสมีโอกาสลุ้นประตูค่อนข้างมากพอสมควร แต่ยังดีครับที่ทีมเราสามารถยันเอาไว้ได้ และได้ประตูชัยจากลูกยิงสุดสวยของมาคัส แรชฟอร์ดในช่วงนาทีที่ 56 เกมนี้ฟาคุนโด เปเยสตีครับได้ลงเต็มเกมด้วย ซึ่งภาพรวมผมมองว่ามีทั้งจังหวะที่ดีและไม่ดีครับ ขาดขาดเกินเกินอยู่บ้าง แต่ก็ดูมีแววและพัฒนาขึ้นไปได้อีกในอนาคต เรียกว่าน่าจะยังต้องได้รับโอกาสมากกว่านี้ เพื่อที่จะทำให้ดีขึ้นและเก็บประสบการณ์มากขึ้น ก็หวังว่าเขาจะต่อสัญญากับทีมเรา และจะเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคุณภาพของเราในอนาคตครับ ซึ่งในรอบ 8 ทีมเนี่ยเราจะพบกับเซบีย่าเรียกว่าทีมจากสเปนอีกแล้วนะครับ และถ้าเราชนะได้จะผ่านเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างยูเวนตุสกับสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเอง ก็มารอดูกันครับว่ารายการนี้เนี่ยทีมเราจะไปไกลถึงไหน ที่แน่ๆครับแฟนๆอย่างเราก็คงหวังคว้าแชมป์อยู่แล้วล่ะฮะ แต่ตอนนี้ก็โฟกัสไปเกม ต่อเกมไปนะ แบบที่เทนฮากบอกครับ เราต้องผ่านเซบีย่าให้ได้ก่อน ต่อให้ผ่านได้เนี่ยก็ต้องเจอยูเว่ไม่ก็สปอร์ติ้งนะ ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งเรื่องของวันนี้ฮะ เมื่อวานครับ ชีค ยาสซิมครับ ได้ส่งตัวแทนเดินทางมายังแมนเชสเตอร์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์แมนยู โดยมีรายงานว่าการพูดคุยระหว่างสองฝ่ายเป็นไปในทิศทางที่ดี คณะผู้แทนจากกาตาร์ครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา 10 ชั่วโมง พวกเขายังมุ่งมั่นครับกับการซื้อสโมสรแห่งนี้ นอกจากทีมชุดใหญ่ การปรับปรุงสนามและอื่นๆ คณะผู้แทนจากกาตาร์ยังต้องการดูแลระบบเยาวชนนะฮะ และทีมหญิงอย่างใกล้ชิด พวกเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่จะพัฒนาทั้งสองแผนกนี้ด้วย โดยคาดว่าจะมีการประมูลใหม่อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ และในวันนี้ฮะเป็นคิวของทางเซอร์จิม แรทคลิฟกันบ้างนะ ที่มายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงเช้าที่อังกฤษ ทางเอริกเทนฮากเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมพบฟูแล่มวันอาทิตย์นี้ ก็ได้กล่าวเช่นกันว่าเขาเนี่ยได้พบทางเซอร์จิมเรียบร้อย แต่ก็เป็นเพียงการจับมือทักทายกัน พวกเรากำลังโฟกัสกับเกมในวันอาทิตย์นี้ ก็หวังว่าจะได้บทสรุปเจ้าของใหม่ในเร็ววันนะฮะ และขอให้เจ้าของคนนั้นดีและคู่ควรกับตำแหน่งจริงๆ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ